ข้อ 5.9 เป็นเรื่องของ torque นะครับ โจทย์บอกว่าถ้าเรามีลวดยาว L นะครับ เราเอาลวดยาวเนี้ยที่มีกระแส I ผ่าน เอามาขดเป็นวงกลมนะครับ ที่ยังยาวความยาวเส้นรอบวง ถ้าลวดมันรัศมี R เนี่ย ความยาวเส้นรอบวงก็คือ2 พาย r นะครับ เอาไปวางไว้ในสนามแม่เหล็กนะครับ ไว้ในสนามแม่เหล็ก ในแนวใดๆนะจะทำให้เกิด torque เนี่ย torque นี้ก็อาจจะทำให้ลวดนี้หมุนหรือบิดนะครับไปเนี่ย torque เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ I B คูณด้วย A นะครับ กรณีที่เป็นวงกลมเนี่ย A ก็คือพื้นที่วงภายในวงกลม A ก็คือ พาย r กำลังสองนั้นเราแทนค่าเข้าไปนะครับด้วยพาย r กำลังสองแต่จากความสัมพันธ์ระหว่างเส้นรอบวงก็คือ2 พาย r นั้นเราจะได้ r มีค่าเท่ากับ L หารด้วย2พายนะเอาค่านี้แทนเข้าไปใน r เราก็จะได้ torque สูงสุดมีค่าเท่ากับ I B คูณด้วยพาย L กำลังสองส่วนด้วย2พายทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเราก็จะกลายเป็น L กำลังสอง I B หารด้วย4พายอันนี้ก็คือ torque สูงสุด